สวนสัตว์เชียงใหม่จัดงานครบรอบ 19 ปีหมีแพนด้า พร้อมนิทรรศการภาพถ่าย ที่สวนสัตว์เชียงใหม่ นายวุฒิชัย ม่วงมัน ผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ ให้การต้อนรับ นายอูจื้ออู่ กงสุลใหญ่แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน ประจำจังหวัดเชียงใหม่ ที่ได้ให้เกียรติเดินทางมาเยี่ยมชมนิทรรศการภาพถ่าย เฉลิมฉลองครบรอบ 71 ปี การสถาปนาสาธารณรัฐประชาชนจีน และครบรอบ 45 ปี ความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีน ด้านหน้าอาคารสำนักงาน เริ่มตั้งแต่วันที่ 28 กันยายน ถึงวันที่ 8 ตุลาคม 2563 จากนั้นท่านกงสุลได้วางดอกไม้เพื่อรำลึกถึงหมีแพนด้าช่วงครบรอบ 1 ปีของการเสียชีวิต ณ บริเวณรูปปั้นหมีแพนด้า พร้อมกันนี้ ทางกงสุลใหญ่เป็นประธานในการอวยพรวันเกิดให้แก่หมีแพนด้าหลินฮุ่ย ซึ่งมีอายุครบ 19 ปี ในวันที่ 28 กันยายน 2563 โดยมีผู้บริหารและเจ้าหน้าที่พนักงานให้การต้อนรับแฟนคลับพร้อมร่วมกันร้องเพลงแฮปปี้เบิร์ธเดย์ให้กับแพนด้าหลินฮุ่ย ภายในอาคารส่วนจัดแสดง พร้อมกันนี้ทางสวนสัตว์เชียงใหม่ขอเรียนเชิญท่านเตรียมพบกับมิติใหม่ 1 ตุลาคมนี้ วลิศลา พินนา นิว 108 มวลชนทีวี สำนักข่าวภูมิภาค และนิวมหาชนภาคเหนือ รายงาน